1 ต่อ 1 CBD 1 THC 1 กับ CBD แล้วก็ THC ล้วน แต่ THC ล้วนเนี่ยเราไม่รู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ขอได้ไหมครับ เอาข้อมูลไปก่อน
เราเกลียดเด็กน้อย เรา
การบ้านคน
คุณทางด้านนี้มันจะมีเครื่องวัดไอเนี่ยพวกตรวจสาร THC ที่แบบว่าในน้ำมันในอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเขาบอกว่าต้องทำวิสาหกิจ
ทำไม
ไม่งั้นถ้าเรา ตรวจสารในนี้ เดี๋ยวเราฟังพี่เขาเล่าให้ฟังที่เราอ่านดู เขาบอกว่าถ้าเป็นวิสาหกิจอ่ะที่ไม่ใช่ถ้าแบบเคลื่อนย้ายต้นอ่ะจะต้องมีการตรวจสอบถึงจะเคลื่อนย้าย
อืม
แล้วก็อันเนี้ยที่สสจจังหวัดของแต่ละจังหวัดจะไม่เสียแต่ถ้าเรา จะเอาไปเข้าวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องตรวจที่อื่นอันนี้มันจะต้องเสียตังค์
อืม
อันนี้เป็นความรู้ ถ้าเกิดว่าในผลิตภัณฑ์อันไหนอ่ะมีสาร THC ที่มีเยอะมันจะมีสีนี้ ถ้ามีน้อยๆเช่นชาหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นสีชมพูจะอาจจะไม่เจอ
อืม อ๋อก็ถ้าเกิดนี่คือชุดตรวจ
เขาบอกว่า วันนี้ถ้าเกิดใครมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกัญชาสามารถมาตรวจให้เขาฟรีเขาตรวจให้ฟรีที่นี่
นี่ก็คือ อ๋อ
อยากรู้อ่ะ
ของเรา THC แน่นอยู่แล้วเราขอบอกได้เลย
ยังไงก็ขึ้นสีนี้นะ
ใช่ของเราจะพบแน่เลยว่าพบคาเนบิเดตหรือว่าพบ THC ใช่ไหม
แต่มันจะไม่
พบกัญชาไม่พบกัญชา
ได้บอกว่ามี THC เท่าไหร่มี CBD เท่าไหร่เพียงแค่จะบอกว่ามีสาร
อ๋อ
แต่ตัวนี้จะเกินแต่ถ้าตัวนี้จะไม่เกิน
เหรอ
ถ้าเป็นสีนี้คือเกินแล้วเกินมาตรฐาน
อ๋อชุดทดสอบตัวอย่าง
ใช่มันจะเกินที่มาตรฐานที่เขากำหนด
ราคาเครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้เขาเอามาให้ทดสอบใช่ว่าไอ้สสจจังหวัดเขาไม่ได้แจกจ่ายอะไรอย่างนี้มันไม่ซื้อไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าอย่างนี้เขามีเบอร์โทรให้ไปโทรติดต่อในกล่องหนูถ่ายมาแล้ว
อ๋อโอเค แจ๋ว ตามนี้เพื่อนๆได้ยินแล้วใช่ไหม
เอ้า <laughs> ลืม
<laughs> แล้วนี่คืออะไรนะชุดตรวจ THC
ตรวจ ใช่
อย่างง่ายสำหรับกัญชง ก็คือถ้าเกิดว่าดูว่าถ้าเกิดกัญชงมีสาร
ยัง
THC ไหมก็เอานี้ไปตรวจแค่นั้นเอง
หรือจะเป็น
แต่ของเราทำกัญชาอยู่แล้ว
ชงกัญชาได้
อันนี้ก็คือเราใช้นี่ชุดตรวจกัญชาอันนี้ชุดตรวจกัญชง
ใช่กัญชงไปก่อน
นั้นชุดตรวจปริมาณ THC CBD
ตัวนี้เป็นเครื่องที่ คิดค้นใหม่แต่ยังไม่ได้นำออกมา ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคมีมาครับมี
พี่ให้พี่เขาอธิบาย
อ๋อได้ครับผมมีมา แต่เดี๋ยววิ่งไปหยิบอยู่ที่รถ <laughs>
ได้ค่ะ
เจออยู่แล้วครับเพราะผมใช้ THC ผมบอกได้เลย ทำเองใช้เองเราปลูกเองจนเป็นวิสาหกิจแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอาของก่อน <laughs> ก็ชุดตรงนี้เป็นการตรวจนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวก็เอาไปลงในช่องนะครับ เดี๋ยวเราตามไปด้านล่างก่อนนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาตรวจน้ำมันกัญชากันนะครับพอดีว่าที่นี่เนี่ยเขามีชุดตรวจกัญชาเราก็จะลองเอาน้ำมันกัญชามาให้เขาตรวจดูนะครับมาเชิญเลยครับเชิญเลย สวัสดีครับ เห็นบอกว่าอันนี้คือชุดตรวจกัญชา ก็เลยเอาน้ำมันกัญชามาลองตรวจดู
ได้ค่ะ ด้านนี้
มา ได้เลยครับลงทะเบียนนะครับ หน่วยงานวิสาหกิจชุมชน
ได้ค่ะ
อันนี้หยอดให้นอนหลับนะคะ
ใช่ครับ
หยอดตอนนี้แล้วหลับตอนนี้เลยป่ะคะ
อันนี้ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นเอดส์หรือเรียกว่า HIV มา 20 กว่าปีจนจะใช้จนสามารถมีลูกและมีภรรยาได้โดยที่ลูกและเมียไม่ติดเชื้อ
อันนี้กินยาควบคู่ไหมคะหรือว่า
ใช้ยาต้านควบคู่ครับก็คือใช้ยาต้านที่หมอให้กินนั่นแหละปกติแต่เพิ่มเติมก็คือเอาตัวเนี้ยเข้าไปเพราะว่าง่ายๆโรคเอดส์มันกินไม่ได้นอนไม่หลับมันเครียดมันคิดเยอะ แต่พอใช้ตัวนี้มันโอเค <laughs> ครับผม
อันนี้เป็นชุดทดสอบนะคะเดี๋ยว ตัวนี้จะมีการควบคุมคุณภาพก่อนว่าชุดทดสอบนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมอะค่ะก็คือถ้าเราหยดไปที่ผลบวกมันก็ต้องให้ผลบวกที่เป็นสีแดงค่ะ
อ๋อ ครับ
ผลลบก็คือต้องไม่ให้สีนะคะ
ครับ
ในนี้ก็จะมีตัวน้ำยาที่ใช้หยดมาให้
แล้วเราต้องหยดเข้าไปตรงไหน
หยดลงไปตรงกลางแต่ละเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้ทดสอบก่อน
ครับ
ถ้าชุดทดสอบใช้ได้เราถึงจะ ทดสอบขั้นต่อไปได้ เราก็หยดไปหนึ่งหยดค่ะ
หยดเข้าไปหนึ่งหยดก่อน
ใช่แล้วก็หยดนี้หนึ่งหยด อันนี้จะเป็นการดูคุณภาพของชุดทดสอบว่าสามารถใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดให้ผลบวกก็คือต้องให้สีแดง
ครับ
ถ้าเกิดผลลบก็จะไม่เกิดสีแดงค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าชุดทดสอบเราใช้ได้เราก็มาทำขั้นต่อไปก็คือการเตรียมตัวอย่างได้เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็หยดลงไปในนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อก็คือเอาน้ำมันหยดเข้าไปในนี้
ใช่ หยดลงไปประมาณ3หยดได้เลย
ซึ่งน้ำมันของเราก็จะเป็น น้ำมันมะพร้าวกับ THC
ใช่
มา
แล้วเดี๋ยวเราก็เขย่า
แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันเป็นส่วนแยกส่วนตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็หยดลงไปในนี้ได้เลย
แยกส่วนนี่ใช้เวลาประมาณกี่นาที
ประมาณ 3-5 นาทีได้ค่ะ
อ๋อ3 นาที
ใช่ค่ะอันนี้ในนี้ก็จะมีคู่มือให้ค่ะใช่
ก็คือ ผมขอคู่มือใบหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวให้ไปอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่อธิบายไปเมื่อกี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวรอ1-3 นาทีก็ได้เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะแยกส่วนใส แล้วเดี๋ยวเราก็ดูดไปหยดตรงนี้ได้เลยค่ะ
เราจะรู้ได้แค่ว่ามันมีกัญชามีหรือไม่มีจะมีมากมีน้อยต้องเข้าแลบ
มีหรือไม่มี ใช่ ใช่ ต้องไปตรวจอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะมีข้อจำกัดก็คือปริมาณที่จะเริ่มตรวจได้คือ 0.5 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรค่ะ ถ้าเข้มข้นน้อยกว่านี้ก็จะอาจจะตรวจไม่เจอค่ะ
อ๋อ
อย่างในเครื่องดื่มที่มีน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่เจอค่ะ
โอ อ่ะเราก็มารอผลกันนะฮะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็ดูดส่วนใส
ของเราใสๆเพราะว่าผมบีบด้วยอุณหภูมิใช้เครื่องบีบดอกออกมาเป็น THC อย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็เอา THC มา
อันนี้มันแยกส่วนแล้ว แล้วเราก็ดูดตัวนี้ลงไปได้เลย
พอแยกส่วนปุ๊บ
ใช่เราก็หยดลงไปตรงกลาง
แล้วก็หยดเข้าไป
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็รออ่านผลค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือมันจะให้ผลสีแดง
สีแดงก็คือตัวนี้อยู่แล้วที่เราเห็นอยู่แล้วมีกัญชามีผลบวก
ใช่ ใช่ก็คือเป็นผลบวกใช่ก็คือมีกัญชาค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะทดสอบเรียบร้อยค่ะ
ก็คือเกินแน่
ใช่ ก็คือมีกัญชาในผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ให้ไหม
ให้ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรบกวนทำแบบทดสอบ
ได้โอเค
กัญชาให้หน่อยจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะได้เอาไปพัฒนาต่อค่ะ
ถ้า work วันนี้ก็แค่บอก <laughs> บอกว่ามันมี THC เท่าไหร่ก็เดี๋ยวงั้นก็เข้าแลบอยู่ดีงั้นแลบเขาก็ไม่
ใช่ อันนี้สแกนเบื้องต้นว่ามีหรือไม่มีได้ค่ะ
เออ
เป็นน้ำยา
มันได้คืออะไรวะ
ได้ไหมคะไม่งั้นเอา